สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ เด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนการละเล่นพื้นเมืองนะคะ เด็กๆ เกมกาฟักไข่นะคะ เกมกาฟักไข่ วิธีการเล่น 1. ผู้เล่นมีหน้าที่หยิบไข่เข้าไปอยู่ในวงกลมไม่ได้ 2. ผู้มีหน้าที่หยิบไข่ต้องระวังมิให้อีกาตีถูกมือหรือแขนของคน ซึ่งถูกล่วงล้ำเข้าไปอยู่ในวงกลม 3. ถ้าแย่งไข่ไปจากอีกาได้ทั้งหมดให้ปิดตาอีกานะคะ เอาไข่อีกาไปซ่อน ให้อีกาตามหาไข่ ถ้าพบไข่ให้ผู้เล่นคนใดเป็นคนซ่อนผู้นั้นต้องเปลี่ยนมาเป็นอีกาแทน อุปกรณ์การเล่นกาฟักไข่นะคะ ก็จะมีก้อนหินนะคะ เด็กๆมีผลไม้เท่ากับจำนวนนะคะของผู้เล่นนะคะ ยกเว้นคนที่เป็นอีกานะคะ เด็กๆคุณครูก็มีคลิปให้เด็กๆดูนะคะ ว่าการละเล่นนะคะ กาฟักไข่อันนี้นะคะ เด็กๆเป็นของภาคอะไรนะคะ ให้เด็กๆตอบมาในโน้ต Open Chat ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
การเล่นของเด็กไทยภาคเหนือ
กาฟักไข่
การเล่นกาฟักไข่ ได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประเภทการเล่นพื้นบ้าน พุทธศักราช 2556 เด็กๆนิยมเล่นกาฟักไข่กันทั่วประเทศ แต่ว่าจะเรียกชื่อแตกต่างกันไป เช่น ภาคกลางเรียกว่ากาฟักไข่ ภาคเหนือเรียกว่าแย่งไข่เต่า หรือซ่อนไข่เต่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกว่าเต่าฟักไข่ ภาคใต้เรียกว่าจระเข้ฟาดหาง ยั่วกระทิง หรือกระทิง อุปกรณ์การเล่น
ก้อนหิน
ก้อนหินคนละ1ก้อน เพื่อใช้สมมุติเป็นไข่กา จำนวนผู้เล่น 5-6 คนขึ้นไป วิธีเล่น หาตัวผู้เป็นกา1คน จากนั้นไอ้ผู้เล่นที่เหลือนำก้อนหินที่สมมุติว่าเป็นไข่กาจำนวนเท่ากับผู้เล่นทั้งหมด ยกเว้นกามาวางกองรวมกันไว้ที่กลางวงกลมที่สมมุติเป็นรังกา ผู้เป็นกาจะคอยเฝ้าไข่กาไว้ และคอยไม่ให้ใครมาแย่งไข่กาได้ ผู้เล่นคนอื่นจะอยู่รอบๆวงกลม และหาโอกาสแย่งไข่กาออกมาจากรังกา โดยผู้เล่นแต่ละคนจะหยิบไข่กากี่ฟองก็ได้ แต่ต้องระวังอย่าให้กาจับหรือแตะถูกตัวได้ ถ้ากาถูกตัวผู้เล่นคนใด คนนั้นจะต้องเปลี่ยนเป็นกาแทน ส่วนคนที่เป็นกาอยู่เดิม จะได้ออกมาเป็นผู้เล่น ในกรณีที่ผู้เล่นสามารถแย่งไข่กาออกมาได้หมด ต้องให้ผู้เล่นส่วนหนึ่งช่วยกันปิดตากา อีกส่วนหนึ่งนำไข่กาไปซ่อนภายในขอบเขตบริเวณที่กำหนดไว้ เมื่อซ่อนเสร็จจึงเปิดตาผู้เป็นกา เพื่อให้ออกหาไข่กา และตอนที่กาออกหาไข่กา ผู้เล่นคนอื่นๆ จะต้องเดินตามกา หยอกล้อให้หลง เพื่อหาไข่ไม่พบ แต่ต้องระวัง เพราะถ้ากาหาไข่พบ ผู้เล่นที่ซ่อนไข่ไว้ณจุดนั้นจะต้องเปลี่ยนมาเป็นกาแทน ทุกคนก็จะนำไข่ทุกใบกลับมาที่วงกลมตามเดิมแล้วเริ่มเล่นใหม่ รอบใหม่ต่อไป ผู้เล่นคนไหนเป็นกามากครั้งที่สุดจะถือว่าเป็นผู้แพ้ ผู้เล่นคนไหนเป็นกาน้อยครั้งที่สุด หรือไม่เคยเป็นกา จะถือว่าเป็นผู้ชนะ คุณค่าของการเล่น 1. ด้านร่างกาย เด็กๆ ได้บริหารกล้ามเนื้อแขน ขา ฝึกสายตา ฝึกความว่องไว 2. ด้านจิตใจ ผู้เล่นได้ฝึกสมาธิ 3. ด้านสังคมทำให้เด็กมีความสนุกสนาน รู้จักการเล่นร่วมกัน 4. ด้านสติปัญญา มีโอกาสใช้ไหวพริบ ในการขยับแขนและขา เพื่อป้องกันไข่และฝ่ายที่แย่งไข่ก็ต้องคิดว่า จะหลอกล่อกาอย่างไร เพื่อให้แย่งไข่ออกมาได้